โอ้ลมแรงมากเลยครับ ทั่วนะตอนนี้ตอนทุ่มเศษๆนะครับผมก็เดินออกมา ถ่ายสภาพถนนหนทางนะฮะภูมิอากาศนะครับโอ้โหลม นะฮะ เหมือนฝนจะตกอะทุกคนเหมือนฝนจะตกที่อื่นแต่ มันได้กลิ่นของไอฝนนะลมพัดมานะครับ นี่ก็คือเป็นด้านนั้นเป็น ตำบลฝั่งตำบลสันผีเสื้อนะครับส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเชียงดาวนะฮะที่จริงมันจะมืดกว่านี้นะโทรศัพท์เขาปรับแสงนะฮะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นแบบมีเซเว่นมี เอ่อตรงหัวมุมนะฮะก็มีตลาดมีวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับฝั่งของตำบลป่าตันนะฮะ ทั้งสองตำบลก็ขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะทุกคนนะ นะฮะก็พามาเดินดูตอนทุ่มเศษๆนะฮะวันนี้ก็คือวันที่สิบเอ็ดกันยายนแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันที่สิบหกแล้วนะทุกคน นะครับ โอ้ตอนนี้ในสะพานนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะทุกคน มองไม่เห็นเลยที่จริงมืดกว่านี้นะ เหมือนพระอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศแล้วปะตอนนี้มันมืดไปหมดแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ นี่คือด้านในเมืองนะฮะ สะพานข้ามแม่น้ำปิงแห่งนี้นะฮะก็คือเป็นสะพานเลนสวนนะฮะทุกคน เป็นสะพานเลนสวนสวนกันบนสะพานนี่แหละนะฮะสวนกันฟึดฟัดฟึดฟัดเลยนะฮะ โดยเฉพาะตอนไอ้ รถบรรทุกมานะทุกคนโอ้โห ได้ใจเลยนะฮะความเสียว แบบสั่นสะเทือนเลยนะครับผมเนี่ยแบบกั้นหายใจตลอดเลย นะฮะ โอ้ลม เหมือนเหมือนฝนมันจะตกที่อื่นอ่ะฝนมันจะตกที่อื่นแล้วมันพัดมาทุกคน แล้วมันพัดกลิ่นอายของฝนน่าจริงด้วยครับ มันตกที่ในเมือง เนี่ยฝนตกที่ในเมืองนะครับ เป็นสายฝนโปรยลงมาเลย นะฮะส่วนบนดอยเนี่ยก็ยังแบบ บนดอยก็มืดก็ครึ้มเลยนะฮะ เออฝนตกนะฮะ แต่วันนี้ก็แบบแอบร้อนๆนะวันนี้ แต่วันนี้โชคดีที่แบบ ผมเอ่อไม่อยู่บ้านนะฮะทุกคนเพิ่งกลับมาก็เลยมีโอกาสเดินออกมาถ่ายให้ทุกคนดูนะฮะ แต่ก็มีคนมาเดินอะไรต่างๆนานาเหมือนเขาเดินมาหาอะไรกินด้วยครับ ตอนช่วงเมื่อกี้นะก่อนที่จะเดินออกมาก็แบบ มีฝรั่งฝรั่งฝรั่งนะฮะเขาเดิน ออกมาแล้วก็หยุดถ่ายรูปกัน ที่ กลางกลางสะพานนะทุกคน อืม ส่วนด้านทิศเหนือนะก็ยังยังสว่างไสวอยู่เลยนะฮะแต่ทางในเมืองอ่ะ แบบมืดครึ้มเลยนะทุกคน นี่ละสภาพท้องถนนนะฮะ ของเย็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะช่วงเวลาประมาณทุ่มเศษๆนะทุกคนนะก็ออกมาเดินถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับมาอัปเดตมาดูภาพบรรยากาศของเชียงใหม่มุมนี้ด้วยกันนะฮะเผื่อบางคนไม่ว่าจะเป็นคนเชียงใหม่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคน ต่างจังหวัดอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้ของเชียงใหม่นะทุกคนนะ ก็มาถ่ายให้เห็นกันนะครับ อืม โอเคนะทุกคนนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนนะอย่าพลาดนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ด้วยกันครับ สวัสดีครับ